แล้วทำไมเสีย
เอ๊ะ ไม่เสียเหมือนผม ถ้าเหมือนผมครั้งนั้นแล้วผมแพ้มากเลย คุยกับใครไม่ได้ได้แต่พิมพ์ถามพี่แมวดูได้นะ
คนไม่ไม่ไม่มีอำนาจไว้เข้าใจว่า
คุยกับใครไม่ได้ คนไม่มีไมค์ไม่มีอำนาจเลย
เออ น้องบอกเดี๋ยว เดี๋ยวไปซื้อไมค์มาก่อน
<laughs> ตอนนั้นนะแบบผมผมแบบผมแตกพ่ายมาก <laughs> ผมไม่มีไมค์จะด่าพี่แมวก็ด่าไม่ได้
<chuckles> เนี่ยคนไม่มีไมค์จะโดนนินทา จะโดนนินทาต่อหน้าก็ด่าไม่ได้
เพราะคนไม่มีไม่
ได้แต่พิมพ์เอาอ่ะเรานึกดูดิ
จะทำอะไรก็ทำไม่ได้
แบบพี่แมวพูดแบบพูดแบบกวนๆผมก็แบบแบบปกติผมก็จะแบบไอ้เหี้ยนี่เออแต่แบบมันพูดไม่ได้อะมันแบบมันไม่มีไมค์
จะด่าก็ด่าไม่ได้ จะบ่นก็บ่นไม่ได้
ได้แต่พิมพ์พูดไปอ่ะ
ไม่คนไม่มีสิทธิ์คืออย่างเงี้ยแหละ
แล้วพิมพ์ไปเขาไม่สนใจอีก เออ
เออพี่แมวแม่งไปอ่านแชททั่วไปเลยไอ้เหี้ย
แค่อ่านแชท stream นี่ก็สุดๆแล้วนะ
ผมก็แบบ เออ แล้วคือแบบคือตอนนั้นผมพิมพ์แบบแชททั่วไปนะนึกแบบนึกว่าแบบเรียงความอ่ะ
อืม ใช่
เดี๋ยวขอดูหน่อยแอมเบอร์ตอนนี้ดอกไม้ครบยังวะโอเคครบละต่อไปเหลือ
พอเสร็จ พอเสร็จปุ๊บก็พอได้ไมค์มาด่ายับอ่ะ
เหลืออะไร เหลือลูกธนูสิบเจ็ด ไปค้าลูกธนูก่อนลูกธนูขาดสิบเจ็ด
เนสต้า <laughs> พูดชื่อปุ๊บออกปั๊บเลย
เขาก็บอกว่า เดี๋ยวเราไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บอกไปแล้ว ดีค่ะ
น้องเขาจากเราไปแล้ว น้องเขาจากเราโอ้ลูกธนูขาดเยอะมาก
ใจเย็นนะ จะนอนเฉยๆ
ลูกธนูขาดเยอะมาก
นิรันดร
ลูกธนูขาดเยอะมาก
วะ
บาบาร่าบาบาร่าขาดดอกไม้แล้วก็
ผมไม่กล้าที่จะเข้าใกล้สิ่งที่เรียกว่าขอบเขต
อันนี้ บาบาร่าต้องใช้อันนี้เยอะโอ้โหขาดเยอะมากขาดเยอะไม่ไม่ต่างกันเลยเยอะขาดเยอะพอๆกันเลย ตัวละครหลักเราอะ หน้ากากไหนดูหน้ากากดิอาจจะขาดได้บอกว่าหน้ากาก
ไม่กล้าเข้าอะไรนะ ไม่รู้
เออหน้ากากได้อยู่หน้ากากได้อยู่
ขอบเขต ไอ้นั่น หมายหมายหมายถึงผมพูดตามคลิปเฉย
อ๋อ
หน้ากากหน้ากากของตัวละครหลักเราพอได้อยู่นี่อ่ะขาดอันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บดอกดอกไม้เพิ่มหน่อยได้ละ
ๆพี่แมวจะนอนตอนไหนอะ
แล้วอาวุธ อีกสักพักหนึ่ง
<unintelligible>
แล้วอาวุธ
แมว
อาวุธ
พี่แมว
เออว่าไง
ฮัลโหล จะนอนตอนไหน
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็นอนแล้วอีกสักพักนึงอ่ะ แต่พี่ search ออออโรเลียในในมือถือหาไม่เจอว่ะลองว่าจะลองโหลดในมือถือแต่หาไม่เจอว่ะ
สักพักนี่ก็ไลฟ์สายแล้วเนี่ย พี่ใช้อันไหน Android iOS iPad
Android iPad เล่นได้ด้วยเหรอวะ
ไม่รู้มันบอกแค่ว่า Android ระบบปฏิบัติการ Android
กูลองกูลอง กูลองโหลดกูลองดูหาดูใน iOS ที่มีไหม
iOS ไม่มีมันบอก
ลองอยากลองนะ
อยากลองอยากลอง
อ่ะลองก็
เราไม่มีลิงก์เหรอ
ลิงก์ก็นี่ไงก็ <laughs> ห้องแชททั่วไปแกไม่กดไง get ปะ
เนี่ยพี่ค้นหาไม่เจอในมือถือเนี่ยค้นหาไม่เจอมาก
ก็ห้องแชททั่วไปไงก็ลิงก์มันเลยอ่ะ
<coughs> พูดนะ
สักปาบสะบ้อคือ
ดาบ ขาดกระดูกไปตีไอหมานั่นกระดูกเยอะไหม
เดี๋ยวผมจะแบบ
กระดูกสีฟ้าขาดห้า
จะมีอันอย่างให้พี่แมวให้
อืม
กระดูกฟ้า
U
กระดูกฟ้าขาดห้าหนึ่งสอง
R O
สามสี่ห้า
R I A ออร่า
ฟ้า
ทำไมของพี่แกไม่ขึ้นของกูยังขึ้นอยู่เลย
ไหน search ดิ
ออโรราทับทิปสนุกให้ทดลองก่อนเปิดตัว คุณจะได้รับสิทธิ์ทดลองแอปนี้ก่อนเปิดตัวโปรดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการปรับปรุงแอปนี้ในอ่าให้นักพัฒนาแอปทราบแล้วก็กดดูรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วมาดูแท็กของเกมฮะผจญภัยเล่นง่ายผู้เล่นหลายคนแข่งกันผู้เล่นคนเดียวทำสไตล์ทดลองก่อนเปิดตัวเช็ดเค ชอบตรงคำชอบตรงคำว่ามันเล่นง่ายนี่แหละเพราะมันง่ายจริง
เล่นไม่
โอเคเจอละเปลี่ยนเมลแล้วเจอเลยใช้เมล
ๆน่ะ
ใช้ใช้ใช้เมลของพี่อันเก่าแม่งใช้ไม่ได้พอเปลี่ยนเมลได้เลย
เพราะ
เป็นที่เมล
ของพี่แรมอะไรอ่ะ
ทำไม
เอ่อแรมแรมสิบ
วะ สิบหรือสี่สี่หรือแปด
แรมสิบแรมสิบ
แปด
แรมสิบสิ
แปด
ถ้า ถ้าแรมไหวก็ดี
แปด
ถ้าพี่แมวจะอัดคลิปพี่แมวอัดแบบว่าไม่ต้องให้เข้าดิสหรืออะไรเงี้ยก็อัดแบบเรียวๆไปเลยไม่ต้องมีอะไรอ่ะ อ่านอังกฤษอ่านอังกฤษไม่ออกหรือติด quest ตรงไหนบอกผมได้เดี๋ยวผมมา
ไม่เป็นไรพี่เก่งอังกฤษอยู่แล้วน้องผมก็รู้ว่าพี่เก่งอังกฤษขนาดไหนนะ
โอเคโอเค
เออเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ย
เพราะว่ามันมี มันมี quest หนึ่ง
พี่เชี่ยวชาญ
มันมี quest ที่ซับซ้อนอ่ะมันแบบ quest สี่ต่อก็คือทำอันหนึงเสร็จปุ๊บมันให้ไปหาอีกตัวหนึ่ง และอีตัวนั้นไม่ต้องรอเวลา
อือฮึ อ่าฮัลโหลฮัลโหลอันนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องนะฮะสำหรับใครนะเป้าหมายต่อไปของผมก็คือตอนนี้ผมอัพของอัพอะไรเรียบร้อยใช่ไหมฮะเป้าหมายต่อไปของผมคือ quest นี้ครับ
หาไม่ลง
quest บทที่หนึ่ง ฉากที่สี่ พิธีกร ผู้เฝ้าดูความเป็นไปดาอินสเลฟอิ โอเคป่ะอ่าสเลอิบนะฮะอ่า
เลฟอีกเลยนะ
ดาอินสเลอิบนะครับ quest นี้โอเคมาเราจะทำ quest นี้ก่อน quest อื่นช่างมันฮะเราต้องทำ quest นี้ก่อนฮะต้องทำ quest ดาอินสเลอิบก่อนครับ quest อื่นปล่อยมันนะเจดชบุงชเบอร์ช่างแม่งเดี๋ยวค่อยทำ
ก็คือ หัว เนี่ยมันระบบ iOS
นะอันนี้ อิฟน้ำช่างแม่งเดี๋ยวค่อยทำนะฮะเกมกลอ่ายูกิโอ Duel Monsters ช่างแม่งไว้ไปก่อนแต่เราต้องเอาดาอินสเลอิบก่อนนะครับ อ่ะไป ทำ quest ดาอินสเลอิบก่อน เอาคุยอะ เราคุยกับแคทเธอรีนนะฮะ
こちらへ。
นักเดินทางเชิญทางนี้หน่อยสิ
冒険者協会に加わってからしばらく経ちました
คุณเข้าร่วมกิลด์นักผจญภัยมาสักพักแล้ว การผจญภัยต่างๆราบรื่นดีไหมคะ กำลังรับสมัครเพื่อนร่วมเดินทาง
そうですね。自身の実力はもちろんのこと。
ก็จริงนะ การผจญภัยนอกจากความพยายามของตัวเองแล้วเพื่อนร่วมทางที่พาได้ก็เป็นสิ่งสำคัญ ในระหว่างการผจญภัยถ้ามีเพื่อนเพิ่มอีกสักคนหนึ่ง ก็เหมือนได้เพิ่มความร่วมมือเพิ่มสินะ ผู้นำทางที่ดีอย่างฉันก็หายากนะจะบอกให้ จริงดิ
ไพมอน
ฉันมีข้อมูลบางอย่างที่อาจจะพอช่วยคุณได้บ้าง ฉันขอดูบันทึกประจำวันก่อนนะ ช่วงนี้มีคนแปลกหน้าเข้ามาในมัตตาดด้วยแหละ เป็นผู้ชายผมสีบอลๆเหมือนคุณเลย แล้วก็แต่งตัวเสื้อผ้าแปลกด้วย คนแปลกหน้าผมสีบอลใส่เสื้อผ้าแปลกๆลักษณะแบบนี้เหมือนเคยได้ยินที่ไหนเมื่อก่อน เสียงสะท้อนเหรอ สะท้อนเหรอหมายถึงอะไรสะท้อนหมายถึงเสียงเสียงเกมปะ นะเดี๋ยวว่า เดี๋ยวก่อนนะ ใบหน้าของคนแปลกหน้าคนนั้นเหมือนกับเขาไหม เอออัศวินผู้น่าเกลียดเอ้ยอัศวินผู้มีเกียรติน่ะเหรอ ต่างกันพอสมควรเลย เขาเป็นผู้ชายตัวสูงใหญ่ ใส่ผ้าปิดตาเหมือนเคย่าด้วย
ชาย ไอชาย
เอ๊ะเกี่ยวกับเคย่าอะไรนั่นอีกแล้วเหรอผ้าปิดตานี่พิสูจน์ว่าเป็นญาติกันหรือเปล่า น่าจะเป็นญาติห่างๆของคาคาชิอ่ะ ใส่ผ้าปิดตาเหมือนคาคาชิเลยอ่ะ ลองไปถามคาคาชิที่หมู่บ้านโนโคโนฮะดูนะ สะท้อนเหรอ สะท้อนไงวะมิกิมิกิมันสะท้อนไง เสียงเสียงเกมสะท้อนหรือเสียงพี่สะท้อน
ไม่มีสะท้อนนะ
หมายถึงใน TikTok อะ เสียงสะท้อนหมายถึงเกมสะท้อนใช่ไหม แต่เกมสะท้อนใช่ไหมครับ เสียงเสียงอะไรสะท้อน เกมสะท้อนหรืออะไรสะท้อน เสียงเสียงอะไรสะท้อน เกมสะท้อนหรืออะไรสะท้อน โอเค เกมสะท้อนรู้เรื่อง เข้าใจแล้วเข้าใจละ อ่ะ ถึงแม้ว่านักผจญภัยบางคนจะไม่อยากถูกกิวผูกมัดแต่ เอ่อ พวกเขากลับต้อนตอบรับคำขอจากนักผจญภัยคนอื่นได้ง่ายเลยแหละ แต่ แล้วถ้าเกิดคนแปลกหน้าคนนั้นเป็นนักผจญภัยที่แข็งแกร่งจริงๆล่ะ จะต้องช่วยเรื่องการผจญภัยของเราได้อย่างแน่นอน มั่นใจในตัวเองหน่อยสิ คุณเป็นถึงอัศวินผู้น่าเกลียด เอ้ย ผู้มีเกียรติเลยนะ จนถึงตอนนี้ ผลงานของคุณยังถูกพวกนักกวีเอาไปล้อเลียนอยู่เลย เอ้ย เอาไปแต่งเป็นเพลงอยู่เลย เออ เกี่ยวกับข้อมูลของเขา คุณลองไปถามเอ่อรอเลนดูก่อนก็ได้ เขาเป็นอัศวินรักษาการอยู่ น่าจะรู้ข้อมูลอะไรบ้างแหละ ขอให้คุณโชคร้ายนะ อ้าว quest ดาอินซาเลอิบมาแล้วฮะไปเราไปทำ quest ดาอินซาเลอิบ มันต้องทำนะถ้าเกิดไม่ทำนี่เดี๋ยวไป quest ต่อไม่ได้จะไปเมืองไฟฟ้าไม่ได้นะ มันต้องทำ